บ พระพุทธเจ้าพระองค์เทศโปรดพระกาพรหม พระกาพรหมบรรลุมรรคขั้นต้นโสดาบัน เห็นไหมล่ะ ปานนั้นพระกาพรหมก็เหนือกรรมไม่ได้เพราะอยู่ในโลกียะ แต่ถ้าโลกุตระแล้วเหนือกรรมนะลูกนะ อันนี้เหนือกรรมได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่เรียกว่าโลกุตระ แต่คนไม่ชอบไปที่ คนไปชอบเครื่องเซ่นบวงสรวงเครื่องรางของขลัง ว่าเลิศว่าประเสริฐ ขอให้เครื่องรางของขลังเจ้าพ่อเจ้าแม่ช่วย ให้ข้าพเจ้านั้นได้ดิบได้ดีให้ข้าพเจ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ว่ากันไปก็เห็นอยู่อย่างเก่าอยู่ เครื่องรางของขลังก็ไม่สามารถช่วยให้เราเรียนเก่งได้เราก็ต้องเรียนเอง เครื่องรางของขลังก็ไม่ได้ช่วยให้เราไปค้าขายได้เราก็ไปค้าขายเอง เครื่องรางของขลังก็ไม่สามารถทำให้เราจากชั่วเป็นดีได้หรือจากดีเป็นชั่วได้ ชั่วเราก็ทำเองดีเราก็ทำเองนะ ไม่เห็นว่าเครื่องรางของขลังจะทำให้คนดีกลายเป็นคนชั่วและคนชั่วกลายเป็นคนดี ก็เห็นแต่อยู่อย่างนั้น ถ้าเครื่องรางของขลังดีจังเขาก็ไม่ขายให้เราหรอก เราภาพ